สวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนที่กำลังเข้ามารับชมช่องของแม่ปีน่าหมาน้อยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่ปีน่าพามาเก็บเอาดอกอาคาเชียหรือว่าดอกแคฝรั่งค่ะ พี่น้องเอ้ยกำลังบานกำลังเป็นตะแสบค่ะซ้ำนี่แหละค่ะกำลังเป็นตะแสบค่ะ อันนั้นแมลงหน่อยค่ะกำลังผสมพันธุ์กัน <laughs> ใส่แมงกุจีกุจีอิตาลีค่ะคล้ายๆแมงกุจีนั่นแหละค่ะเอามาหลายเถอะเนาะแมงอันนี้ไหม ปีนาปีนา มีไหมคะ นี่แหละค่ะแมงอันนี้หลายๆค่ะ โอ้ยคือมางามแต่เนาะปีนี้ไหมพี่น้องเอ้ยเป็นปลาบักใหญ่ไหมค่ะปลาใหญ่ดอกหลายหลาย ปีหนึ่งไม่แค่หนเดียวค่ะเดี๋ยวแม่ปีหน้าสิเก็บเอาไปแช่ซ่องฟิตไว้เด้อค่ะเด้อโอ้โอ้ตายตายลมมาลมมาแห้งแท้เนาะนี่มันนี่ลมค่ะลมแห้งอากาศดีค่ะ ปาดคือมางามแต่ดอกแคฝรั่งปีนี้แม่สะออนเด้เนาะปีใดก็บ่งามซ้ำปีนี้ค่ะ ค่ะมีหอดผึ่งหน่อยต่อค่ะโอ้ย งามแต่เนาะนี่ ปีนาลูกปีนา เดี๋ยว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 ดอกกำลังเป็นตะแสบเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ตุ้มๆ บ่ได้บานแห้งค่ะ ตุ้มๆก็มีนี่แหละค่ะ โอ้ยแม่ปีนาตื่นเต้นดีใจค่ะเว้าผิดเว้าถูกเดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดไหมค่ะมื้อนี้ไหมอากาศกำลังดีเย็นสบายสบายหลายโพดหลายโพปีนาปีนาลูก ปีนามานี่ก่อนลูกมานี่แม่เก็บดอกแคก่อนจะฝ่าไปมานี่วินี่กุย ลูกสาวค่ะ ลูกสาวก็จอบที่สิแลนนี้ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวทายดอกแคฝรั่งให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนค่ะ สะออนค่ะมันงามไหมอือหือ เก็บไปเอ็นทอดใส่ไข่ค่ะเอาไปล้างดีๆเขาก็ไปทอดใส่ไข่ หรือว่าเขาสิเอาไปแกงส้มก็ได้ เอาไปหนึ่งใส่ปลากับแข้งคังแซ่บเลยค่ะ คล้ายๆรสชาติก็คล้ายๆดอกแคบ้านเฮานั่นแหละค่ะคล้ายๆกันแต่ว่าเขาสิมีกลิ่นหอมมันอ่อนอยู่จักหน่อย บางคนก็อาจสิบ่มักกินเนาะค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่ง โอ้ยมางามแท้เนาะแม่ปีหน้าถ่ายให้เบิ่งก่อนเด้อค่ะถ่ายแล้วสิเก็บเอาค่ะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งความสวยความงามของเขาก่อนค่ะ ต้นก็บ่สูงพอเก็บได้สบายๆอือหือ สะออนความงามเด้ สดชื่นค่ะเมดหนาหนาวแล้วค่ะพุ่นนะคะพี่น้องเอ้ย เก็บจังใดก็เก็บบ่หมดดอกค่ะไผสิมากินซอยอยู่นี่เนาะคนคนอิตาลีเขาเจ้าก็บ่ได้กินกันเด้อค่ะส่วนมากก็สิมีแต่คนไทยเฮานี่ค่ะสรรหาเก็บไปกินค่ะใหม่ๆแม่ปีหน้ามาอยู่ก็บ่รู้หรอกค่ะว่ากินได้ ก็เห็นคนไทยนำกันนี่แหละค่ะเขาเจ้าพาบอกพากินเนาะ โอ้ยเป็นคลิปสั้นๆเด้อค่ะเด้อไปละค่ะสิเก็บเอาดอกแคฝรั่งก่อนค่ะพี่น้อง